สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเว็บของ LSM99 นะฮะ พามาปั่นสล็อต Mystical Bali นะครับ ตัวนี้คล้ายๆกับของไทยเลยสไตล์สล็อต ผมว่ามันเท่ดี มีหนุมาน มีครุฑมีอะไรด้วยก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะครับ เงินทุนที่ผมใช้รอบนี้คือ ห้าร้อย นะครับ ปั่นรอบละ ยี่สิบห้า บาท ตัวนี้เป็นตารางการจ่ายนะครับ ลายก็จะเหมือนเหมือนคล้ายๆกันเปลี่ยนสัญลักษณ์นิดหน่อย แล้วก็ การเข้าโบนัสนะครับ โอเค นี่ฮะ ผมจะปั่นไปที่ ห้าสิบ ครั้ง auto spin นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มันจะเข้าลายโบนัส ลายการจ่ายยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกัน สำหรับใครที่สนใจอยากลองเข้ามาเล่นนะครับ สามารถ สมัครผ่าน ไลน์ แอดที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะครับ เขาบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โอเค เริ่มเข้ามาแล้วครับ ไอตัวสล็อตที่ผมเล่นอยู่นี้อยู่ในค่าย จี พี ไอ นะครับ เข้าผ่านหน้าเว็บก็สามารถเข้าผ่านเว็บของ จี พี ไอ Game สามารถเลือกหมวดสล็อตแล้วเข้ามาหาดูได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ มีสิงโตเขียวๆด้วย มีพญาครุฑพญานาค ช้างบินก็มีช้างอะไรก็ไม่รู้มีปีกด้วย เข้าห้าอัน โอเค รายการจ่ายปกติไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เข้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สงสัยต้องรอไปลุ้นเอาโบนัสทีเดียว นะฮะ แตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย เข้าสิบบาท ยี่สิบบาท แต่ว่าตัวนี้รับสัญลักษณ์การคูณเยอะสุดมัน แปดหมื่น กว่าเลยครับ เผื่อฟุกได้เข้าไปนี่ผมนี่ ร่ำรวยเลยทีเดียว แปด free spin จ่ายเงินสูงสุด คูณเงิน แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ด สิบสามหก เฮ้ย เข้าเปล่า ต้องได้คุดห้าตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ในการเข้า free spin แต่ยี่ผมดูผมก็ลืม โอเคครับ เข้า respin แล้วก็ free spin เข้ามาแล้วครับ เป็นโบนัสเข้ามาแล้ว ตะกี้ผมไม่ได้เลือกนะฮะ มันน่าจะเป็นแบบ auto เลือกให้ให้ของมันเองเลยหก free spin กด โป๊ะ โอ้มันจะคูณบวกเข้าไปเรื่อยๆฮะ จากตัวที่มีอยู่ นี่สูงร้อยได้ร้อยแปดสิบแปด โหถ้าได้เต็มหน้าจอนี่สวยเลยนะครับเนี่ย คุดม่วงสูงสุดร้อยแปดสิบแปด ได้ free spin ด้วย เข้ามาห้าร้อยจะออกเท่าไหร่นะ บวก free spin อีก สุดไปเลยครับ โอ้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย นี่คุณแดง สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย เก้าร้อย พันกว่า โอเคครับ จบไปแล้วนะฮะ ได้มาเท่าไหร่กัน เดี๋ยวมาดูกันครับ สองพันหก สามสิบสอง นะฮะ ยังไงผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจแอดมาเล่นด้วยกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.